ถ้าคุณยังไม่เคยดูคลิปของวิวเลยแม้แต่คลิปเดียวนะคะ วิวคือผู้ที่จะช่วยให้การเลี้ยงลูกของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายและ enjoy ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาดูวิธีการติดตั้งตัวคาร์ซีทแบบละเอียดกันนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณพ่อเป็นผู้สาธิตนะคะ มาดูกันเลยค่ะสำหรับการติดตั้งคาร์ซีทนะคะ ของน้องแรกเกิดถึง เก้า เดือนนะคะ ให้ติดแบบหันหน้าเข้ามาข้างในค่ะ นี่ ให้ติดตั้งโดยวิธีการนี้นะคะ โอเค หลังจากนั้นค่ะ ดึงสายเข็มขัดออกมานะคะ สาย belt แล้วก็ทำการดึงออกมาให้สุดนะคะ แล้วก็ทำการสอดเข้าไปค่ะ สอดเข้าไปที่ใต้เบาะอย่างนี้นะคะ อ่า สอดเข้ามานะคะ แล้วก็ดึงออกมาค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็เอาสายของเขานะคะ ดึงมาให้สุดนะคะ แล้วก็มาใส่ตรง สอดเข้ามาด้านหลังแบบนี้นะคะ คุณแม่ต้องดึงเข็มสายเข็มขัดออกมาให้ตึงที่สุดนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ทำการเสียบลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นคุณแม่ก็ทำการเคลียร์สายให้ตึงนะคะ นี่ วิธีการก็คือจะทำเป็นแบบแนวสายแบบทะแยงนะคะ ฝั่งนี้ก็จะพาดจากด้านบนนะคะ ลงไปด้านล่างนะคะ นี่ แล้วก็ทำการเคลียร์สายให้ตึงให้เรียบร้อยนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการติดตั้งคาร์ซีทนะคะสำหรับเด็กที่มีอายุแรกเกิดจนถึง เก้า เดือนค่ะ ต่อไปวิธีที่สองนะคะ ให้ทำการติดตั้งเป็นแนวนี้นะคะ คุณแม่แบบหันหน้าออกข้างนอกนะคะ มาดูวิธีกันเลยค่ะ สำหรับน้องๆที่มีอายุตั้งแต่ เก้า เดือนขึ้นไปนะคะ รุ่นนี้เขาจะได้ถึง เจ็ด ขวบเลยเนาะให้ติดตั้งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ดึงสายออกมาให้สุดเลยค่ะ คุณแม่ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทำการสอดเข้าไปที่ด้านหลังเหมือนเดิมเลยอ่า ดึงออกมานะคะ แล้วก็ทำการเสียบลงไป แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ให้เราทำการเคลียร์สายให้ตึงนะคะเรียบร้อยนะคะ วิธีการติดตั้งคาร์ซีทของเรานะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณแม่ท่านไหนนะคะ เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่วิวด้วยนะคะ บ๊ายบาย